ครับ สวัสดีครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอแรกนะครับของการโปรแกรมด้วยภาษาโลโก้นะครับของ iBox ทรี นะครับ ในตัวนี้ผมใช้คู่มือ RoboBox การสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติอย่างง่ายนะครับ ควบคุมด้วย การโปรแกรมภาษาโลโก้นะครับ จะมีส่วนประกอบ สอง ส่วนนะครับ คือส่วนแรกจะเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนของฮาร์ดแวร์ก็จะมีลักษณะ ดังเช่นภาพนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย แผงวงจรนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ของ iBox ทรี นะครับ เป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้กับภาษาโลโก้นะครับ digital switch นะครับ เป็น Input นะครับ เป็นคล้ายๆกับ button switch นะครับ อันนี้เป็น power switch นะครับ limit switch on off ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี sensor sensor แสงนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่ง คือ แหล่งพลังงานนะครับ แหล่งพลังงานของบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นถ่านไฟฉายนะครับ ขนาด เอ เอ ถ่านไฟฉาย เอ เอ สี่ ก้อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่สนใจนะครับ จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ iBox ทรี ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาที่เว็บผมได้นะครับ เว็บตัวนี้นะครับ kruweerachat dot blogspot dot com นะครับ เพราะผมสร้างตัวนี้ขึ้นเพื่อ เป็น สื่อกลางระหว่างโซเชียลมีเดียแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ผมสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมอัปโหลดขึ้นนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ youtube dot com slash user slash kruweerachat นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับวิชาที่ผมเรียนที่ผมสอนนะครับ สอนนักเรียนม.ปลายม.ต้นนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นวิชาเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ฟิสิกส์นะครับ หรือวิชาอื่นๆที่ได้รับมอบหมายให้ จัดการเรียนการสอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็อยากให้เข้ามาดูนะครับ องค์ประกอบของ แผ่นวงจรมันก่อนนะครับ ก็มีลำโพงหนึ่งตัวนะครับลืมบอกไปลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็สายต่อ connector ตัวนี้จะออกไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ จะสามารถโปรแกรม เข้าไปที่ robot ของเราได้นะครับ แบบที่เราไม่ต้องเสียบสายนะครับ ตัวนี้ใช้อินฟราเรดในการโปรแกรมนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ วันนี้ผมก็ นั่งลองเล่นนะครับ RoboBox ด้วยภาษาโลโก้นะครับ มาเขียนเล่นๆ ก็อัดไปแล้วหนึ่งคลิป คลิปแรกผมอัดไปแล้วนะครับ ในลักษณะนี้แต่ทำด้วยความ เร่งรีบไปหน่อยนะครับ เสียงก็อาจจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนค่อนข้างจะอยู่ไกลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเริ่มกันนะครับ ครั้งเมื่อกี้อัดไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ error นะครับ ก็เลยต้องอัดใหม่นะครับ เดี๋ยวมา ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดขึ้นใหม่ ตอนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ใน Start โปรแกรมก็จะเข้ามา iBox Center นะครับ ตัวนี้ผมก็เข้ามา Logo Box นะครับ ตัวนี้เป็นคำแนะนำปิดไปได้เลยนะครับ ในส่วนแรกที่ผมจะแนะนำคือปุ่มสีเขียวตัวนี้นะครับ จะเป็นส่วนของ Action นะครับ คือการกระทำ กับฮาร์ดแวร์นะครับ เช่น การสั่งงานมอเตอร์นะครับ ก็จะอยู่หลักๆก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ การสั่งงานมอเตอร์ การสั่งงาน นี่ครับมอเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้ การสั่งงานมอเตอร์ก็จะควบคุมโหมดตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Output นะครับ Output ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Output ในพอร์ต Output ก็จะมี Low กับมี High คือส่ง Logic ศูนย์และหนึ่งออกไปนะครับหนึ่ง High ศูนย์ Low นะครับสองคือ Sound นะครับ ตัวที่สามคือ Sound เรื่องของ Sound ก็คือเสียงเสียงบีบเสียงอะไรนะครับ หรือว่าโน้ตที่ให้มันโชว์ออกมาหน้าปัด หน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ตัวที่ต่อไปคือตัวควบคุม timer นะครับ ตัวต่อไปคือตัว blank นะครับ ตัวนี้คือช่องเปล่าๆที่ไม่ได้มีความหมายอะไรแต่สามารถใช้ในการต่อเติมนะครับ ช่องว่างหรือ space เพื่อให้นำบล็อกพวกนี้ไปเขียนใน แท็บนะครับ ในบล็อกของมันซึ่งต่อต่อมาได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง การควบคุมมอเตอร์ก่อนนะครับ ใน RoboBox ของเราเนี่ยจะมีมอเตอร์อยู่สองตัวนะครับ ตัวที่ผมใช้คือใช้ขับเคลื่อนล้อทางด้านซ้ายด้านขวานะครับของ หุ่นอัตโนมัตินะครับ ผมก็จะลากมา ตรงนี้นะครับ ในนี้นะครับถ้าอ่านโค้ด เอ บี แล้วก็ on ก็แสดงว่ามอเตอร์ A และมอเตอร์ B นะครับ สั่งให้เปิดการใช้งานนะครับ ถ้าเราต้องการ ต้องการให้ มอเตอร์ A หรือมอเตอร์ B เท่านั้นทำงานนะครับ เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ในที่นี้ อันแรกผมก็เลือก เอ บี start พร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บผมจะให้วิ่งไปแล้วก็หน่วงเวลาไว้นะครับ ประมาณ เท่าไหร่ดีครับ ห้า วินาทีนะครับ ให้วิ่งตรงไป หลังจากนั้น ผมก็สั่งให้มอเตอร์ เอ บี นี้ ปิดการทำงานนะครับ เอ บี off นะครับ เท่านี้ผมก็จะสามารถสั่งงานมอเตอร์ผมได้แล้วว่า หนึ่ง เปิดเครื่องขึ้นมาให้มอเตอร์ เอ บี start พร้อมกันนะครับ รถของเราก็จะเดินไปข้างหน้าเป็นเวลา หน่วง ห้าสิบ ก็ทำประมาณเท่ากับ ห้า วินาทีนะครับ ต่อมา ก็ให้มอเตอร์ เอ บี off ลงนะครับ แล้วผมจะให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ผมก็เอามอเตอร์อีกด้านนะครับ เอามอเตอร์อีกด้านลงมา ผมก็เอาคำสั่ง on ลงมานะครับ ให้มอเตอร์ A ทำงานอย่างเดียวนะครับ มันก็จะเลี้ยวไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ มอเตอร์ A อยู่ซ้ายนะครับ มันจะเลี้ยวไปขวา นะครับ เลี้ยวไปเป็นเวลา เท่าไหร่เอ่ยที่เราต้องการให้มันวิ่งไป เอาสัก สอง วินาทีนะครับ อาจจะ ยี่สิบ นะครับ ประมาณ สอง วินาที ทีนี้พอเสร็จปุ๊บผมก็จะสั่งให้มัน หยุดนะครับ ให้มอเตอร์ A หยุดนะครับ ถ้าเราเปิดมอเตอร์อะไรปุ๊บ เราต้องปิดมอเตอร์ตัวนั้นนะครับ สั่งให้ A เปิดเราก็ต้องปิด A นะครับ สั่งให้ A และ B เปิด เราต้องปิด A และ B นะครับ ไม่งั้นการทำงานมันจะเกิดการ error ขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายก็ ลาก stop มาใส่ตรงนี้ก็เป็นการปิดการใช้งานนะครับ โอเคทีนี้ การ record นะครับ เราก็น่าจะ เสร็จในตอนแรกที่เอาแบบ basic ก่อนนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนการ control มอเตอร์มอเตอร์ A และ